สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาไปหาจั๊กจั่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันเลย ไปเลย นะตอนนี้เราก็ถึงบริเวณที่เราจะมาหาจั๊กจั่นนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ ถุงค่ะถุงพลาสติกนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นขวดที่มีแก๊สออกซิเจนนะคะ แล้วก็ไฟฉายค่ะ ถ้าเราแบบหลงก็โอเคค่ะ จบกันค่ะ
ถ้าหลงก็อยู่ในป่านี่แหละ
แล้วใส่ถุงเลยค่ะตอนนี้เราก็ได้3ตัวนะคะ
ครับผม 3ตัวแล้ว หาทั้งคืนได้3ตัว
แบบนี้
ไหนครับ
เข้าใจ นี่ นี่
อ๋อ
เอาลูก จับเลย
เราก็นึกว่าอันนี้
นี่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  อ่า อ่า
อ๋อ
นี่
มันกำลังลอกคราบนะครับ
นี่ น่ะมันไต่ขึ้นเลยน่ะ ที่นี่จ้องดีน่ะ ครับไหมอ่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเกิดเหตุสุดวิสัยค่ะ คือไฟฉายเสียนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังให้พ่อซ่อมให้เนาะ คือซ่อมไม่ได้นะคะ ทุกคนคือแบบมันไม่สว่างเลยค่ะ แล้วเราต้องมาใช้แฟลชโทรศัพท์กันนะคะทุกคน
น่าก็กลัวแบบนี้น่ะน่าก็กลัวแบบนี้น่ะ
โอ้โห
เที่ยว
เต็มเลยนะครับ
ที่ไร
3-4ตัว
นี่นะคะทุกคนนี่คือตัวจั๊กจั่นที่กำลังลอกคราบนะคะ จะเป็นสภาพอย่างนี้เลยเนาะ นี่คือตัวอ่อนของมันนะคะ นี่คือคราบมันเนาะ นี่เช่นตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคนดู
เอาละครับทุกคนผมกับน้องขออนุญาตไปหาจั๊กจั่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันพ่อกับแม่แล้วไม่ใช่ไม่ทันหรอกครับพ่อกับแม่บ่นใหญ่แล้ว
ไปออกตรงเนี้ย
น่ะ น่ะหันก็ เหม็นหมดอ่ะเนี่ย หนึ่งสอง
ตัวนี้เรามีปีกแล้วนะครับ
นี่นะคะทุกคนนี่คือตัวเต็มวัยของมันนะคะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็หากันมาได้สักพักแล้วนะคะได้ประมาณ1 กิโลกรัมนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปเจอกันที่บ้านอีกครั้งนะคะทุกคนไปเลย ทุกคนนะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านกันที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะมาคัดเลือกระหว่างตัวอ่อนจั๊กจั่นและคราบจั๊กจั่นนะคะทุกคน นี่คือคราบจั๊กจั่นเอ้ยคราบตัวอ่อนจั๊กจั่นนะคะทุกคน อันนี้คือตัวอ่อนของมันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการคัดแยกคราบของตัวอ่อนจั๊กจั่นออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ แล้วเราจะทำการเอาน้ำร้อนเนี่ยลวกตัวอ่อนจั๊กจั่นนะคะทุกคน ความร้อน เทเลยนะคะทุกคน อ้าวร้อน อุ้ย <laughs> ทุกคน เสียงร้องมันทำให้ฉันตกใจนะคะ เทให้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วคนให้เข้ากัน เอ้ย <laughs> คนให้มันทั่วถึงนะคะทุกคน ให้มันตาย เพื่อเราจะได้เก็บไปทำเมนูในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน หากทุกคนชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย